ครับสวัสดีสามร้อยหกสิบองศานะครับ ผมเองอยู่ที่ม่อนแจ่มนะครับ มาเพิ่มความแจ่มในชีวิตนิดนึงนะฮะก็มาอยู่ที่สวนดอกไม้นะครับของทางม่อนแจ่มนะครับ เรียกว่า ได้รับความนิยมมากนะครับ คนเต็มเลยนะฮะแล้วก็ดอกไม้สวยมากเหมือนเพิ่งงอกบานเมื่อเช้าเลยทีเดียวนะ ทุกดอกนี้ยังสดใหม่ทีเดียวครับ วิวสวย อันนี้อากาศประมาณน่าจะยี่สิบนิดๆนะฮะ แดด แดดไม่มีนะแดดร่มพอดีนะครับ แบบเมฆมาบังให้นะครับเรียกว่า วิวสวยไม่ร้อนอากาศดีทีเดียว ครับก็สำหรับช่วงนี้ก็อืมถ้ามาท่องเที่ยวก็ใส่หน้ากากนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ผมถ่ายรูปก็เลยถอดออกนะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้มาเที่ยวก็ควรต้องมีหน้ากากติดตัวตลอดนะครับ อยู่ห่างไว้นะฮะ อยู่ห่างๆไว้หน่อยแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเที่ยวที่ต่อไปกันครับในเชียงใหม่ครับ